ตัวอ่อนหิ่งห้อยกินอะไรเป็นอาหาร หอยทากตื่นเช้าจังเลย
แม่อะไร เหรอ
วันนี้ฉันมี นัดปิกนิกกับเพื่อน ฉันคลานช้าเพื่อนฉันรีบร้อน เลยต้องออกมาบ้านช้าหน่อย แมลงที่ตื่นเช้าจะถูกเธอระวังไว้ด้วย
ไม่กดได้
ฮ่า ข้าไม่ใช่แมลงสักหน่อย
เดี๋ยวนั้นไม่สนุก เอาไม่สนุก
ฉันไม่ได้พูดถึงกับเธอ ฉันพูดถึงกับหิ่งห้อยที่เกาะอยู่บนหลังเธอต่างหาก ฮะ อะไรนะ ตัวหิ่งห้อยตัวอ่อนเหรอ ช่วยฉันด้วย
ตัวหิ่งห้อยตัวอ่อนเหรอ
หิ่งห้อยตัวอ่อนเหรอ ช่วยฉันด้วย บางหอยทากเธอเป็นยังไงบ้าง สลบ เธอ เป็นอะไรไป ตกใจจนสลบเลย เขากำลังกลายเป็นอาหารของฉัน บัว เพียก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  โอ๊ย ผักกาดตบยุงเหรอ เปล่าฉัน กำลังปลุกหอยทากให้ฟื้น ฉันว่าฟื้นไม่ทัน ก็จะถูกเธอตีตายก่อนแหละ
ไปรีบอ่านอ่ะ
ปล่อย ให้ ปล่อยฉัน ฉันมีนัดกับเจ้าเต่า ไว้ กับเต่าไว้เดี๋ยวจะไปสาย เกลียดความรู้ละรูปร่างภายนอกของตัวหิ่งห้อยอาจจะดูตัวเล็กและไร้สายพิษ แต่ความจริงแล้วมัน
อย่าละ
เป็นแมลงกินเนื้อ ชอบกินสัตว์พวกหิ่งห้อย
เฮ้
หอยทากเป็นอาหารโปรดของมัน
ย
ตัวอ่อนหิ่งห้อยของมัน ทำให้ มัน
โอ๊ย
เขี้ยวมีรูปร่างตะขอ คล้ายตะขอสองข้างจึงมีรูปร่างในเนื้อของเป็นเหยื่อทำให้มัน
โอ๊ย
เหยื่ออัน เป็นอัมพาตจากนั้นจึงหลงสารมีเทน ที่ย่อมาจากอาหารเข้าไป ของเหยื่อทำให้เนื้อของมันกลายเป็นของเหลว ก่อนที่จะกลายเป็นอาหารหมดเกลี้ยงของ